สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หวานจะมาทำคลิป Random นะคะไพ่หัวข้อที่ว่าเดือนหน้าคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของอะไรนะคะ เดือนหน้าคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของอะไรนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสับไพ่กันเลยดีกว่านะคะ เลยเริ่มกันเลยนะ เดือนหน้านะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเป็นเรื่องอะไรกันนะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับในเดือนที่จะถึงนี้เดือนหน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ จะตรงบ้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินนะคะ และอย่าเครียดนะคะ ในคำทำนายที่เกิดขึ้นนะคะ ดูไว้เป็นวิทยาทานดูไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ดูไว้เป็น แรงบันดาลใจหรือว่าอะไรที่ดีก็รับไว้อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยนะคะ เดือนหน้าข่าวดีที่คุณจะได้รับ นะคะเป็นเรื่องอะไร อันนี้จะเป็นแบบในเชิงบวกๆนะ ไม่ใช่เป็นแบบลบนิดนึง ข่าวดีเดือนหน้าที่คุณจะได้รับคุณผู้ฟังจะได้รับนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนะขอหยิบไพ่มาเลยนะ5ใบนะคะ2ตาแดน ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ The World ก็มานะคะ Queen of Wands แล้วก็7ถ้วยนะคะ8ถ้วยนะคะ แล้วก็อะไรอะ The Sun นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับในเดือนหน้านะคะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะใครที่มองหางานนะคะ มองหางานหรือว่ากำลัง จะเดินทางนะคะออกไป ต่างประเทศหรือว่ามีเกณฑ์จะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับ โอกาสนั้นนะคะ เป็นไปได้ว่าวีซ่าหรือว่าวีซ่าคุณจะผ่านหรือว่าพาสปอร์ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้ไปนะคะต่างประเทศนะคะ แล้วก็ในเรื่องงานนะคะ บางคนที่กำลังรอเขาติดต่อมาหรือว่างานที่คุณกำลัง เล็งไว้อะค่ะ มีเกณฑ์มีสิทธิ์นะคะที่จะได้นะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ขึ้นตำแหน่งเนาะ ได้ขึ้นตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ อาจจะเป็นลาภลอยนะคะ บางคนก็อาจจะถูกหวยลอตเตอรี่นะคะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ เด็กให้โชคด้วยนะคะ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักกำลังสดใสเลยนะ ใครที่กำลังอกหักนะคะ เดินหน้าไปเลยนะคะ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่ถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็จะเป็นรักที่ดีนะคะ ฟ้าลิขิตมาให้เจอคนคนนี้นะคะ ในส่วนเรื่องของความรักเนาะ แล้วก็ใครนะคะที่ plan นะคะ ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ plan นะคะ เกณฑ์มีลูกนะ The Sun ขึ้นมานะคะ เกณฑ์ปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ ได้บุตรที่ดีนะคะ ได้บุตร ที่ดีได้เกณฑ์มีบุตรที่ดีมีลูกที่ดีนะคะแล้วก็มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอีกไหมเอ่ย King of Cup สามีรักหนักมากนะคะ <laughs> สามีรักหนักมากช่วงนี้ สามีเปย์หนักมากนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะให้เราหมดเลยนะคะไม่ว่าเราจะขออะไรนะคะในเรื่องของแบบว่าเงินทองหรือว่าความรักอะไรนะคะสามีเปย์หนักมากนะคะบางคนนะคะได้แบบว่าแบบทำกิจการการงานนะคะ เริ่มต้นการทำงาน ใหม่ๆนะหัวหน้าที่เป็นผู้ชายอะค่ะเขาให้การ support ที่ดีนะคะแล้วก็การงานไปได้ในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะช่วงนี้อาจจะมีงานที่คุณจะต้องทำเยอะหน่อยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรงานนี้ค่ะมันเป็นส่งผลดีให้กับคุณนะคะในอนาคตนะคะซึ่งแบบว่าหัวหน้าเขาอะค่ะเล็งเห็นความสามารถของคุณนะคะว่าคุณสามารถจัดการกับเรื่องของการงานที่เขามอบหมายให้อะเป็นอย่างดีนะเขาก็เลยแบบว่า support คุณเต็มที่เลยในเรื่องของการทำงานนะคะแม้ว่าคุณจะทำงานหนักนะคะแต่ว่าการได้รับผลตอบแทนที่คืนมาค่ะมันจะได้รับในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับเรื่องในการ เรื่องของความรักนะคะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะมีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือว่าได้ไปเฉลิมฉลองงานแต่งงานนะคะ ไปงานเฉลิมฉลองอะค่ะไม่ใช่ว่าการแต่งงานเสมอไปเนาะเป็นในเรื่องของการเฉลิมฉลองอาจจะไปปาร์ตี้ในเรื่องของทำงานได้เป้าได้ยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะแล้วมีไพ่จะ แนะนำอะไรอีกไหมคะสำหรับเดือนหน้า5เหรียญแล้วก็ The Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ เรื่องเงินทองนะคะก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าใครนะคะหมายความว่าถ้างานได้เป้าหรือว่าได้เงินมาเยอะอะค่ะก็ ประหยัดบ้างนะคะประหยัดบ้างนะคะอย่าเที่ยวเยอะเกินไปนะเดี๋ยวเราจะช็อตมานะคะไพ่เตือนขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะช็อตได้นะคะ อย่าเที่ยวเยอะแล้วก็อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ให้เก็บออมเงินไว้บ้างนะคะซื้อเป็นสิ่งของซื้อเป็นอะไรที่แบบว่าบางคนเก็บเงินไม่อยู่เนาะเก็บเงินไม่อยู่อาจจะเปลี่ยนเป็นซื้อทองนะคะไม่งั้นก็ซื้อ อะไรที่มันเป็นแบบว่า ทรัพย์สินนะคะ จับต้องได้อะค่ะดีกว่าที่เก็บเงินสดไว้ด้วยตัวเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ในเรื่องของการเงินนะคะเขาเตือนมาบอกว่าเวลาแบบเราได้มากเราก็ชอบจ่ายไปมากอะเนาะเป็นคนมือเติบอะเนาะ ก็ให้ประหยัดมัธยัสถ์เอานะคะหัดเก็บออมอะไรบ้างแบบฝากธนาคารหรือว่าแปลสินทรัพย์ให้เป็นทุนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบซื้อทองซื้ออะไรเก็บไว้อะเนาะมันจะโอเคกว่า แล้วก็ เรื่องเที่ยวก็เบาๆนิดหนึ่งนะคะ <laughs> ไพ่เตือนมา โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับเดือนหน้าที่จะมาถึงนะ ขอให้ทุกคนนะคะได้รับพลังงานนะคะเฮงๆปังๆกันนะคะ การงานการเงินนะคะ อันนี้ขึ้นดีมากๆเลยนะคะ จะมีใครที่หวังไว้จะไปต่างประเทศก็ได้ไปนะคะ ส่วนใครที่หวังจะได้ลูกนะคะ หวังอยากได้ลูกนะคะ ก็จะได้นะคะ มีเกณฑ์ได้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ลาภลอยนะคะ ได้เกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แล้วก็การงานที่คุณทำอยู่นะคะ ก็จะเจริญรุ่งเรือง อาจจะงานเยอะสักหน่อยนะคะ แต่ว่าเข้าตาผู้ใหญ่แน่นอนนะคะ ผู้ใหญ่เขาแบบว่าเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ เขาก็เลยมอบหมายงานให้คุณทำอะว่างั้นเถอะ เออ คุณอาจจะคิดว่า หืม เยอะไปเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะเขาก็จะช่วยเหลือคุณนะคะ เขาเมตตาคุณอยู่นะคะ ในที่ทำงานนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับพลังงานดีๆสำหรับเดือนหน้านะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะ วันนี้หวานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ